ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆสมัยหลวงปู่สวงมีชีวิตอยู่นะฮะ ท่านพาลูกศิษย์นั่งชมว่าว ที่อยู่บนท้องฟ้าท่านจะใช้ลูกศิษย์ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็มาผ่ามานั่งเหลากันนะครับ ที่กระท่อมตามทุ่งนานะฮะ แล้วก็ท่านก็จะใช้ถุงพลาสติกเป็นหางว่าวมั่งอะไรมั่งครับ แล้วก็พาลูกศิษย์นั่งชมนะฮะ เสื้อสีชมพูนั่นพี่หนูนะฮะศิษย์รักของท่านนะฮะ ศิษย์คนโปรด วันนี้เราสร้างว่าวทดลองขึ้นนะฮะ
โอ้ขึ้นเลยเว้ยทีเดียวขึ้นเลยโอ้นี่ลุงแพ้แล้ว ลุงวันนั้นว่าไม่ขึ้นนี่ว่าวหลวงปู่สวงนี่ ตามสูตรเลยครับ <laughs> ลุงแพ้
ลุงไม่ไหวไหม
เป็นว่าวแท้ๆนะที่ ของหลวงปู่สวงคือเอาเป็นกระดาษปูนนะเมื่อก่อนจะใช้กระดาษปูนซีเมนต์นะครับเอามาต่อๆกันนี่มันผุหมดแล้วครับขนาดอยู่ในร่มนะฮะ นี่ฮะ